สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ม่อนสิมาถ่ายให้เบิ่งมาบุญทองพี่น้อง ได้มาพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งพี่น้อง ไปเลาะนำกันค่ะ ไปเด้อแม่ม่อนพาไป อ้าวพี่น้อง บัดนี้ก็แม่ม่อนสิพามาเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คนหลายๆ แม่ม่อนบ่เคยมาได้ทางนี้นะ งามๆ นี่เขาเอิ้นว่า
ทุ่งโป่งทอง
เออ ทุ่งโป่งทองพี่น้อง นี่เด้ งามบ่พี่น้อง แม่ม่อนสิพาไปเลาะเบิ่งไป
ระยองเนี่ย
แม่ม่อนสิพาไปเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดบ่อนนี่แหละ บ่อนที่ว่าป้าย แม่ม่อนก็สิพากลับคืนเนาะ ไปเที่ยวนำกัน มันสิงามบ่ งามหรือบ่งามกะพี่น้องก็ต้องเบิ่งเอาเองพี่น้อง งามนะพี่น้องเนาะ สิพามาเลาะเด้อพี่น้องเด้อ พอดีมาฮอดจุดนี้ก็คือเบิดพี่น้อง แม่ม่อนก็สิได้กลับ บัดนี้ก็ต้องกลับได้ค่ะ นี่ป้าย
เออ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ไปพี่น้อง บัดนี้ก็
รอบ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 
ไปกลับพี่น้อง บัดนี้ก็คือมาสุดแล้ว ก็สิพากลับเด้อบัดนี้ ไปค่ะพี่พาน้องกลับไปก่อนพี่น้อง ไป
ยังไม่สุด
สุดแล้วค่ะ
จ้า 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 เดินมา
ไปพี่น้อง ไป ไปขึ้นไปเบิ่งทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่น้องไปมาเบิ่งทางป้ายนี่อีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาคนอัน มาหลิ้นมาถ่ายยังพี่หลายหลายเลยพี่น้องนี่เด้ เด้ เบิ่งวิวมันงามเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง คนใดที่บ่ได้มาเด้อพี่น้อง แม่ม่อนพาทำกับสิพามาเบิ่งพี่น้อง วิวมันสวยพี่น้องเอ้ย แม่ม่อนพามาเบิ่งเบิด คนก็หลายหลายพี่น้อง หลาย เที่ยว
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มาแตก
เนี่ยมีคนยืนอยู่
เออ
ทำตามคำขอจ้า
เด้วิวมันงามเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาพามาเที่ยวมาหยังแหละ เพราะว่ามื้อนี้ก็วันหยุดคือกันพี่น้อง ลูกชายหยุด ลูกชายหล่าแม่ม่อนก็มีลูกชายหล่าอีกคนหนึ่งพี่น้อง ก็เลยว่าเพิ่นบ่ได้ไปเรียน แม่ม่อนก็เลยพามาเที่ยว ลูกชายก็คืออันนี้ อันหน้ามาดูสิครับ สวัสดีครับยังลูก กล้ามาเที่ยวใช่ไหมลูก เที่ยวที่ไหนเอ่ย
ทุ่งโป่งทอง
ทุ่งโป่งทองค่ะ เพิ่นเคยมาพี่น้อง เพิ่นมานำครูเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเคยมานำครู แต่อันสำหรับแม่ม่อนน่ะบ่เคยมาดอกพี่น้อง พาเพิ่นมาเพิ่นยังว่าเพิ่นฮู้อยู่ ครูเพิ่นพามาเพิ่นว่าจั่งซี้เด้พี่น้อง
ถือแก้วน้ำ
ไปบัดนี้
นั่นน่ะ
แม่ม่อนสิพาเลาะออกไปเบิ่งอยู่ข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ
ไปจ้าพี่น้องลงเด้อบัดเด้อ
ใช่ปะพี่นั่นเนี่ยใช่ปะ
ใช่
นี่อะไรเอ่ยนี่ค่ะพี่น้องพี่น้องบัดนี้ย่างไปพี่น้องเด้อย่างไปทางออกไง เบิ่งส้มวิวอันนี้เถอะพี่น้องเบิ่งตรงโขกลางมันงามงามเด้อพี่ ลองสิสายให้เบิ่งเด้อ แม่ม่อนสิถ่ายให้เบิ่งทางออกพี่น้อง พี่น้องผู้ใดมากับมาเด้อพี่น้องเด้อมาเลาะทางนี้หางาม
มาทุ่งโป่งทองได้เลยค่ะ
มาเที่ยวตรงนี้ได้นะคะ
ไม่
พี่น้องสวยไหม ไม่ไปหรอกค่ะ
แก้ว
ไม่ไปหรอก คนหลายพี่น้องมื้อนี้มันเป็นวันเสาร์ พาพี่พาน้องมาเบิ่งชมวิวแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติยังไงมันก็สวยอยู่แล้วพี่น้อง ลมเย็นคักเด้อ ลมเย็นสบายสบายพี่น้อง คันผู้ใดเป็นพี่น้อง เพื่อนฝูง FC ทั้งหลายมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ
I think the bird like to come and
เที่ยวพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ๋ย
แม่จ๋า
จ๋า
เอาขึ้นเรือไหมเนี่ย
ขึ้นทำไมเรือ เดี๋ยวถามปรินก่อนเขาจะขึ้นเปล่าถ้าขึ้นก็ขึ้น เดี๋ยวพี่น้องถ้าสมมติว่าเฮามาเนี่ยเฮาบ่อยากย่าง ย่างเที่ยวทั้งเทิงเสร็จแล้วก็อยากนั่งเรือก็ได้เด้พี่น้องเลย
เมาเรือบ่ขึ้น
อันนั่งเรือเที่ยวก็ได้ ถามเพิ่นเที่ยวแบบว่าเราไปแต่นี่ไปลงไป นั่งตัวนี้ไปลงไปทุ่งทะเลพี่น้อง ไปนี่แหละพี่น้องก็จักเท่าใดขั้นไปก็สิได้ถามพี่น้อง นี่เด้วิวงามงามเด้พี่น้องเด้อ วิวงามงามสวยๆทั้งนั้นเลยก่อนนี่พี่น้อง ลมเย็นดีดีพี่น้อง ลมเย็นดีเรื่อยๆพี่น้อง ไปรอบอันนี้แหละพี่น้องไปรอบรอบนี่จักเท่าใดก็บ่ได้ถาม ก็บ่ได้ถามเพิ่นนั่นเด้พี่น้องคันผู้ใดมาพี่น้องมาก่อนบัดนี้จังสิพาพี่พาน้องมา ก็สิไปนั่งเรือชมวิวหลินพี่น้อง ให้พี่น้องมาซะก่อน มาแต่เวียงจันทน์หรือว่าอันนั้นสะหวันนะเขตก็แล้วแต่ พี่น้องเซโนก็แล้วแต่พี่น้อง แม่มอนมันคันเจ้ามาเยี่ยมแม่มอนก็สิพามา นั่งเรือเที่ยวพี่น้องอันเด้เรือเขาสิบันขี่แต่นี่ไปหอมนี่ไปก็ไปตกบนนั้นทะเลใหญ่นั่นแหละปากว่าน้ำทะเลใหญ่เขาก็สิอันเลี้ยวกลับมาซะเนี่ยพี่น้อง สิได้ให้เบิ่ง
คลิปนี้สิบ่เว้าหลายเนาะจ้ะ
เด้อพี่น้องงามเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่ง เบิ่ง
อ่ะ
ไปน้ำผัดไปเลย
ไปต่อไปเนี่ยจับ
ย่างต่อเลยปะ
เอาไปไป
มากับเอื้อยหักเพิ่น
เดี๋ยวเอาจับดูสิ นี่เบิ่งวิวเด้อพี่น้องเด้อ เอาจับก่อน เอาคลิปนี้แม่มอนกับพามาเลาะแหละพี่น้อง คลิปนี้กับแม่มอนมาเลาะพาเลาะเบิดเบิดแหละพี่น้อง และแม่มอนกับสิลาก่อน คลิปนี้แม่มอนไว้เท่านี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่มอน สามอย่างพี่น้อง แม่มอนขอบ่มีหยังดอก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย